คือเรียน <coughs> ท่านเลขานิดหนึ่งครับกรณี คนไข้ <coughs> ฟอกไตที่มันเพิ่มขึ้นผมติดตามมาตลอดเนี่ย อันนี้แน่นอนเป็นอย่างที่ท่านว่าก็คือมาจาก NCD ส่วนใหญ่ก็คือพวกไขมันเบาหวานความดัน ซึ่งมันควบคุมไม่ได้ อันนี้ผมเรียนท่านนิดหนึ่งเป็นทริคที่ผมพยายามสื่อกับทางเลขาท่านเก่ามาหลายครั้งแล้ว ท่านค่อนข้างจะไม่เชื่อฟัง คือท่านตอบทีไรก็เหตุผลก็คือว่าคนไข้มันประกันมากขึ้น คนไข้มากขึ้น มันก็ฟอกไตมากขึ้น มันเป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมาตัวเองนะอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการปรักปรำแต่ว่าฝากท่าน ลองไปดู โดยเฉพาะ หน่วยงานที่เป็นเอกชน โรงพยาบาลเล็กๆนะครับ ผมไม่ระบุนะครับว่าเป็นที่ไหนเนี่ย เวลาคนไข้ที่เป็นเบาหวาน คนไข้เป็นความดัน เวลามาตรวจเนี่ยไอ้ความดันเนี่ยมันพอจะใช้เครื่องวัดประมาณได้ว่าความดันมันคุมได้เปล่า แต่เบาหวานเนี่ยวิธีที่จะ แน่นอนก็คือตรวจ เลือดใช่ไหมครับ ดูน้ำตาลว่าเอ๊ะ ยาที่ให้ไปเนี่ยมันครอบคลุมนะบางทีช่วงเทศกาลทุเรียนหรืออะไรเนี่ยคนไข้ก็กินทุเรียนกันอะไรกันก็คุมไม่ได้ แต่ตอนนี้บางทีเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายซึ่งก็เห็นใจนะครับ ว่าบางทีค่าหัวเนี่ยเราให้เขา ไปบริหารจัดการเนี่ย บางทีทุกครั้งถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมาบางทีหมอ3 เดือน 4 เดือนเราก็เจาะเลือดดูน้ำตาลทีใช่ไหมครับ บางทีกินอาหารที่คุมไม่ได้ น้ำตาลมันก็คุมไม่ได้ แต่บางทีบางแห่งหน่วยงานที่เป็นเอกชนเนี่ยบางที save cost โดยการที่เอายาเดิมไปกิน พอยาเดิมไปกินเนี่ยไม่มีการเจาะเลือดเพราะเจาะเลือดทุกครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูง อาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่าย ก็เห็นใจอยู่ แต่ว่ากรณีไม่เจาะเลือดเนี่ยเราก็ส่วนมากก็ หมอก็อาจจะได้รับคำสั่งมาใช้ยาเดิม remed ไปก่อน โดยที่ไม่มีการเจาะเลือด ก็ไม่สามารถที่จะประเมินได้ชัดเจนว่าเบาหวานเนี่ยมันคุมน้ำตาลได้จริงหรือเปล่า remed บางรายนี่ remed ทุกครั้งอยู่บางทีเป็นปีนะ มาอีกทีนี่ค่า GFR ค่า BUN creatinine ต่างๆเนี่ย มันกลายเป็น chronic renal fail ไปแล้ว ซึ่งถ้ามันไปแล้วเนี่ยมันเอากลับมาไม่ได้ ซึ่งถือว่าเป็นเวรกรรมของคนไข้ด้วย และอีกอันหนึ่งก็คือว่า ทำให้จำนวนผู้ป่วยฟอกไตเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น อันนี้ฝากท่านลองไม่ต้องบอกก็ได้ แกล้งไปที่ OPD แล้วดูใน OPD card ก็ได้ว่ามีการเจาะเลือดประเมินหรือเปล่า แค่นี้ก็ดูรู้แล้วบางที remed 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 กันอยู่เป็นปีนะมาอีกทีก็ renal fail อันนี้เป็น trick ที่ผมพยายามสื่อ เป็นสิ่งที่ไปเจอมาจริงๆนะไม่ได้ปรักปรำแต่ว่าถ้าเราสามารถไปคุมตรงนี้ได้เนี่ย มันก็เป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่จะช่วยลดได้นอกจากว่าที่เราไปรณรงค์เรื่อง NCD ที่ท่านรายงานมาตอนแรกนะครับ อันนี้ฝากท่านนะครับ